รายได้ 7,000 บาท กู้สินเชื่อไหนได้บ้าง วันนี้คัดมาให้แล้วค่ะ 3 สินเชื่อจะมีสินเชื่อไหนบ้างตามมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI ในวันนี้มี 3 สินเชื่อมาแนะนำ จะเป็นทั้งฝั่งธนาคารและฝั่งของนอนแบงก์เริ่มต้นรายได้อยู่ที่ 7,000 บาทก็สามารถกู้ได้แล้ว และที่สำคัญไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน ก็ลองมาฟังรายละเอียดดูนะคะ หากสนใจเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ศึกษาเพิ่มเติม ไปเริ่มกันที่สินเชื่อแรกค่ะสินเชื่อส่วนบุคคลเฮงพร้อมใช้ เป็นสินเชื่อสำหรับคนทำงานประจำโดยเฉพาะค่ะ รายได้เริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 บาท เขาจะดูอายุงาน 4 เดือนขึ้นไป และไม่อยู่ในช่วงทดลองงานด้วย จะเป็นสินเชื่อเงินก้อนไม่ใช่สินเชื่อหมุนเวียน สำหรับวงเงินให้กู้จะเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาท และสูงสุดอยู่ที่ 45,000 บาท ส่วนใครจะได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับรายได้จะไม่เกิน 1.5 เท่าของรายได้ สำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปี ระยะการผ่อนชำระเริ่มต้นอยู่ที่ 12 เดือนและสูงสุดอยู่ที่ 36 เดือน สำหรับเอกสารแสดงรายได้จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกัน 1. สลิปเงินเดือนตัวจริงย้อนหลัง 1 เดือนล่าสุด 2. สเตทเมนต์ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ สำหรับช่องทางการสมัครจะสมัครได้เพียงช่องทางเดียวคือที่สาขาเฮงลิสซิ่งได้เท่านั้นค่ะต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อแคชจอยกันบ้างค่ะ จะให้กู้ได้ทั้งอาชีพอิสระและพนักงานประจำ มีรายได้เริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 บาท เขาจะให้กู้สูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ แต่จะไม่เกิน 1 ล้านบาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ 25% ต่อปีผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ 60 เดือน บางคนสงสัยว่าทำไมสมัครไม่ได้ ก็เพราะว่าเขาจำกัดพื้นที่ในการสมัครค่ะ จะสมัครได้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นครปฐม นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง นครราชสีมา สระบุรี และอยุธยาค่ะ จะสมัครผ่านเว็บไซต์ เดี๋ยวTHANYARATจะวางลิงก์การสมัครไว้ให้ค่ะ เมื่อท่านสมัครผ่านเว็บไซต์เสร็จให้ท่านรอรับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ค่ะ เพื่อแจ้งรายละเอียดของเอกสารในการประกอบกู้ และนัดรับเอกสาร จะมี Messenger มารับเอกสาร ซึ่งในตอนนี้ก็จะส่งเอกสารผ่าน Messenger เท่านั้นค่ะต่อไปค่ะมาดูที่สินเชื่อ Xpress Cash จากธนาคารกสิกรไทยกันบ้างค่ะ จะเป็นบัตรกดเงินสดได้และผ่อนสินค้าได้ในใบเดียวกัน และเป็นสินเชื่อหมุนเวียนด้วยค่ะ บัตรนี้จะสามารถสมัครได้ทั้งคนทำงานประจำและเจ้าของกิจการ ถ้าทำงานประจำเริ่มต้นที่ 7,500 บาท และมีอายุงาน 6 เดือนขึ้นไปค่ะ สำหรับวงเงินให้กู้เริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 บาทไปถึง 500,000 บาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 18% ถึง 25% ต่อปี และจ่ายคืนตามฐานเงินเดือน ถ้ามีรายได้มากกว่า 15,000 บาท จะให้จ่ายเริ่มต้นอยู่ที่ 5% ของรายได้ และถ้ารายได้น้อยกว่า 15,000 บาท จ่ายขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 3% สำหรับคนที่มีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย หรือคนที่เดินบัญชีผ่านธนาคารกสิกรไทยอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่ 7 เดือนขึ้นไปไม่ต้องยื่นเอกสารแสดงรายได้ค่ะถ้าเดินบัญชีไว้กับธนาคารอื่น หรือรับเงินเดือนจากธนาคารอื่น จะต้องใช้สลิปเงินเดือน 1 เดือนล่าสุด หนังสือรับรองเงินเดือน สเตทเมนต์ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ สำหรับช่องทางการสมัครสามารถสมัครได้ 3 ช่องทาง 1. ผ่านแอป K-Pass จะรู้ผลภายใน 15 นาที 2. สมัครผ่านเว็บไซต์ จากนั้นรอรับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ และช่องทางที่ 3 สมัครได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา และนี่ก็เป็นการแนะนำสินเชื่อสำหรับคนที่มีรายได้ 7,000 บาทขึ้นไป ถ้าใครต้องการสมัคร อยากให้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ